เอนโซ หรือปรากฏการณ์อากาศแปรผันที่ซีกโลกใต้ เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้โลกของเราเปลี่ยนไปจากสภาวะปกติ เราเห็นแล้วว่าในสภาวะปกติ ลมค้าหรือ trade winds จะพัดพาผิวน้ำอุ่นจากมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกแถบอเมริกาใต้ไปยังฝั่งตะวันตกฝั่งเดียวกับประเทศไทยของเรา แล้วในสภาวะที่ไม่ปกติล่ะ การเดินทางของผิวน้ำจะต่างไปอย่างไร การเปลี่ยนแปลงแบบไหนที่บอกเราว่านี่แหละเอลนีโญหรือนั่นแหละลานีญา กุญแจสำคัญของปริศนานี้ก็คือ ความกดอากาศในซีกโลกใต้ เรามาเริ่มกันที่ปรากฏการณ์เอลนีโญกันก่อน เมื่อค่าความกดอากาศระหว่างเกาะตาฮิติกับเมืองดาร์วินในประเทศออสเตรเลียต่างกันเพียงเล็กน้อย ลมค้าจะพัดเบาลงกว่าสภาวะปกติ เมื่อลมค้าพัดเบาลง แทนที่ปลายทางของผิวน้ำอุ่นจะเป็นฝั่งตะวันตกของมหาสมุทร ผิวน้ำอุ่นก็จะมุ่งหน้ากลับบ้านของมันที่ฝั่งตะวันออกแทน เหมือนกับเวลาเราเป่าผิวน้ำซุปในชาม พอเราหยุดเป่าหรือเป่าเบาๆ ผิวน้ำซุปก็จะไหลกลับไปรวมที่ฝั่งเดิม เมื่อเป็นเช่นนี้ ฝั่งตะวันออกแถบทวีปอเมริกาใต้ น้ำเย็นจากชั้นน้ำลึกจะขึ้นมาได้น้อยกว่าสภาวะปกติ เพราะถูกผิวน้ำอุ่นที่ไหลกลับมากดทับ ทำให้ระดับน้ำทะเลฝั่งตะวันออกสูงกว่าฝั่งตะวันตก ซึ่งตรงข้ามกับสภาวะปกติ ส่วนฝั่งตะวันตกแถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลีย น้ำเย็นจะไหลขึ้นมาแทนผิวน้ำอุ่นที่กลับบ้านไปแล้ว ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็ย่อมมีผลกระทบ เรามาดูผลกระทบที่แต่ละฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิกได้รับกัน ฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกจะเกิดความแห้งแล้ง เพราะน้ำเย็นระเหยเป็นไอได้น้อย ทำให้ฝนตกน้อยลงเมื่อเทียบกับสภาวะปกติ นั่นเป็นสาเหตุของภัยแล้งรุนแรงในประเทศไทยที่ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ เมื่อเกิดความแห้งแล้งผิดปกติ ก็อาจเกิดไฟป่า ไฟป่าก็ไปทำลายระบบนิเวศ แมลงก็ระบาดมาก เช่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ซึ่งเป็นศัตรูข้าว ทำให้พื้นที่ทำนาเสียหาย ส่วนฝั่งตะวันออกทางทวีปอเมริกาใต้ ก็จะได้รับผลกระทบที่ตรงกันข้าม ฝนจะตกหนักผิดปกติ เพราะน้ำอุ่นระเหยเป็นไอน้ำมาก ทำให้เกิดดินถล่ม น้ำท่วม ส่งผลต่อการเกษตร พืชที่ต้องการน้ำน้อย ก็อาจตายเพราะฝนตกมากเกินไป ประมงชายฝั่งในทวีปอเมริกาใต้ ได้รับผลกระทบเป็นลูกโซ่ แพลงก์ตอนที่เคยเจริญเติบโตบริเวณผิวน้ำเย็น ถูกน้ำอุ่นที่ไหลกลับมากดทับ ทำให้ปลาขาดแคลนอาหารและลดจำนวนลง นกทะเลที่ปกติกินปลาเป็นอาหารก็หายไป รายได้จากการจับปลาและมูลนกจึงหายไปด้วย ทั้งหมดนี้คือปรากฏการณ์เอลนีโญ คราวนี้เราลองมาดูปรากฏการณ์ตรงข้ามที่เรียกว่าลานีญากันบ้าง เมื่อค่าความกดอากาศระหว่างเกาะตาฮิติกับเมืองดาร์วินต่างกันมาก ลมค้าจะพัดแรงขึ้นกว่าสภาวะปกติ การเดินทางของผิวน้ำอุ่นจากฝั่งตะวันออกยังมีจุดหมายเป็นฝั่งตะวันตกเหมือนเดิมในสภาวะปกติ แต่ด้วยลมค้าที่พัดแรงขึ้น การเดินทางของมันก็รุนแรงตามไปด้วย เหมือนเวลาเราเป่าผิวน้ำซุปในชามแรงๆ ผิวน้ำก็จะกระจายออกไปมาก นั่นหมายถึงน้ำอุ่นที่ถูกพัดไปยังฝั่งตะวันตก แถบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลีย จะกินพื้นที่มากกว่าสภาวะปกติ ในขณะที่ฝั่งตะวันออกแถบทวีปอเมริกาใต้ น้ำเย็นจากชั้นน้ำลึกจะไหลขึ้นมาที่ผิวมากกว่าสภาวะปกติ เพราะผิวน้ำอุ่นถูกพัดไปมาก เมื่อการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ลานิญญาตรงข้ามกับเอลนีโญ ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็มีลักษณะตรงข้ามเช่นกัน หากดูกันดีๆเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้เกิดลานิญญามีลักษณะเหมือนสภาวะปกติของธรรมชาติ แต่แค่เกิดมากเกินไป ประโยชน์ที่มนุษย์ทั้งสองฝั่งมหาสมุทรเคยได้รับจากสภาพอากาศในสภาวะปกติจึงกลายเป็นภัยพิบัติแทน ฝั่งตะวันตกจากที่มีฝนปริมาณเหมาะสมก็จะมีปริมาณฝนมากเกินไป เกิดปัญหาอุทกภัยเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเอง เพราะน้ำอุ่นระเหยเป็นไอน้ำมากกว่าสภาวะปกติ เกิดเป็นปัญหาน้ำท่วมขัง พืชเกษตรตายเป็นจำนวนมาก ในทางกลับกันฝั่งตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิกจะแห้งแล้งมากกว่าสภาวะปกติ เพราะน้ำเย็นเอ่อขึ้นมามาก ระเหยเป็นไอน้ำน้อย เกิดปัญหาไฟป่าที่มาจากความแห้งแล้งในระดับผิดปกติ พืชเกษตรแห้งตายอย่างต่อเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น เมื่อเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเช่นนี้ แล้วเราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ เวลาต้องเผชิญกับเหตุการณ์เหล่านี้ เราอาจเจอปัญหาน้ำมากเกินไป หรือปัญหาแห้งแล้งมากเกินไป เหมือนเหรียญสองด้านที่สลับไปมา เราทุกคนจึงควรเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ทุกเมื่อ เพียงแค่เราร่วมมือร่วมใจหาวิธีที่เหมาะสมเพื่อตั้งรับ สิ่งง่ายๆที่เราเริ่มต้นได้ด้วยมือของเรา คือการประหยัดน้ำ เพราะน้ำเป็นปัจจัยสำคัญของภัยแล้งและอุทกภัย นอกจากนี้เรายังมีวิธีป้องกันและรับมือที่ช่วยเหลือผู้คนในวงกว้างขึ้น เช่น การทำฝนเทียม การหาแหล่งน้ำทดแทน หรือการสร้างแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อเราจะได้มีน้ำใช้เวลาต้องเจอกับภัยแล้ง เมื่อเกิดอุทกภัย เราสามารถเตรียมรับมือด้วยวิธีขุดลอกคลองให้สะอาด ไม่มีสิ่งกีดขวางทางระบายน้ำ ปลูกต้นไม้หรือสร้างฝายชะลอน้ำ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะ ว่าเมื่อไหร่จะเจอกับภัยพิบัติไหน เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวได้อย่างถูกต้อง เราสามารถคาดการณ์ว่าจะเกิดเอลนีโญหรือลานีญาได้ โดยเปรียบเทียบค่าความกดอากาศในซีกโลกใต้ ระหว่างเกาะตาฮิติกับเมืองดาร์วินนั่นเอง เราได้รู้สาเหตุและผลกระทบของเอนโซหรือปรากฏการณ์อากาศผันแปรที่ซีกโลกใต้ทั้งหมดแล้ว อยู่ที่เราจะตั้งรับให้เหมาะสมได้อย่างไร โลกของเรามีอากาศที่แปรปรวนได้มากมายหลายรูปแบบ หากเราไม่ช่วยกันดูแลโลกของเรา ความแปรปรวนอาจเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าเราทุกคนช่วยกันเอาใจใส่ทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยกันหาวิธีป้องกัน รับมือกับสภาวะที่ไม่ปกติ ปัญหาจากความแปรปรวนพวกนี้ก็จะลดลงได้ด้วยมือเราเอง